ไม่ มันเป็นหอยเม่น มันเป็นหอยเม่น หอยเม่นมันมีหนาม หอยเม่นมันมีหนาม
มันตายแล้ว มันตายแล้ว
ตายแล้วยังมีหนาม
ไม่แน่นะ ถ้ามันเป็นสายพันธุ์พิเศษยังไม่ตาย
เออทำไมเจ็บจังเลย
หนามมันยังแข็งอยู่เลย มันยังไม่ตาย
หอยเม่น
อุ้ย
เนาะหัวไม่เคยเห็นค่ะ
เสิร์ชกูเกิลดู
หอยเม่นสีขาวใช่ไหม
เก็บเราบอก เก็บเราบอก
อุ้ยไปซื้อแอลกอฮอล์ ไปซื้อแอลกอฮอล์มาล้างแผล โอ้ยเนาะเฮ็ดดีจังเลยจังมา ทำความดีทำไมถึงแบบ มีผลตอบรับแบบนี้ป๊าป๊าไปนั่งเลยค่ะ โอ้
ไม่แต่ก็
ก็เลยขาเป๋ สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮายางเล่นแล้ว เฮากะเห็นถึงขยะริมทะเลหลายแห่งนะคะ เราก็จะมาห้าสอกันริมทะเล
เก็บขยะครับ
พี่น้องเบิ่งเนี่ยจักโฟมจักหยังเต็มอยู่ รถโลกร้อนรถโลกร้อน
เพราะว่าขยะมันมาแต่
มันหลายแหมมันหลายแห้ง
ขยะมาแต่ในทะเลเขาต้องเก็บ
เออ
เปลือกหอยเปลือกหอยได้เหยียบ
ซอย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 ทำความสะอาดให้เพิ่น
แม่นจ้ะ เบิ่งเนี่ยพี่น้องขยะริมทะเล
นี่เหรอ
ขยะริมทะเล
เอาเก็บเก็บสิซื้อให้เก็บเก็บสิซื้อให้
เอาถือใส่กันแล้วก็เก็บไปนับกัน ไม่ มันเป็นหอยเม่น มันเป็นหอยเม่น หอยเม่นมันมีหนาม หอยเม่นมันมีหนาม
มันตายแล้ว มันตายแล้ว
ตายแล้วยังมีหนาม
ไม่แน่นะ ถ้ามันเป็นสายพันธุ์พิเศษยังไม่ตาย
เออทำไมเจ็บจังเลย
หนามมันยังแข็งอยู่เลย มันยังไม่ตาย
หอยเม่น
อุ้ย
เนาะหัวไม่เคยเห็นค่ะ
เสิร์ชกูเกิลดู
หอยเม่นสีขาวใช่ไหม
เก็บเก็บ
เก็บเราบอก เก็บเราบอก
อุ้ยไปซื้อแอลกอฮอล์ ไปซื้อแอลกอฮอล์มาล้างแผล โอ้ยเนาะเฮ็ดดีจังเลยจังมา ทำความดีทำไมถึงแบบ มีผลตอบรับแบบนี้ป๊าป๊าไปนั่งเลยค่ะ โอ้
ไม่แต่ก็
ก็เลยขาเป๋ บอใบไม้ใบไม้
ไม่
ปวด
ตามนิดเดียว
อ๋อ โยท่านมันบอ
แต่ว่าถ้ามันติดเดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้
เออ
ว่ามันผ้าก่อน
อืม ชิได้เอาข้าวเหนียวกิ่งออก เดี๋ยวชิได้เอาข้าวเหนียวกิ่งออก <laughs> เอา ผู้ใดไปใส่เบ็ดกลางทะเล
ลักมองลักมอง
โอ้ลักมองลักมอง โอ้เข็มกมลชัย ไอเข็มมาเขียนบางหนึ่งพี่น้อง อันเดไอเข็มเขียนได้บางอย่าง พ่อไปนั่งซะ ไปนั่งซะพ่อมัน
น้ำขึ้นมาเร็วๆ
แม่นน้ำขึ้นแล้ว
ไหน
ไอ้เฮาเก็บขยะ มันค่าบ่ไปนั่งซะ
หาอะไรอีกเหรอ
อุ้ย
ยังไงยังแรง
ยังแลน อีกปูปูปู
ปูหรือหมู
พี่น้องปูน้อย ปูน้อยแล่นลีดๆมึงย่าดิ โอ้ยตื่นเต้นอยู่บ้านบ่มี มันคือปูอะไรปูม้าด้วย น้องเป็นปูม้าจิ๋ว อุ้ยวิ่งเร็วมาก เดี๋ยว มีผู้ใดสิเล่นน้ำบ่ มีผู้ใดสิเล่นน้ำบ่จ้า มีผู้ใดเล่นน้ำบ่จ้า โอ้ยปูมาเนา พี่น้องธรรมชาติมันโหดร้าย
เอามา ทิมเลยทิมเลย
ธรรมชาติมันโหดร้ายจังซี่ล่ะ
หลายเติบเลยพี่น้อง
แม่นมนุษย์ทำไรเนาะ
โอ้
คันสิบ่เก็บคันสิบ่เก็บก็สิว่าจังไดเนาะมันหลายคักอีหลี
นี่พี่น้อง
หลายแห้งอีหลี
นี่คือเรา
ใช่ เราบำบัดธรรมชาติไงพี่ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งในโฟมมีแต่โฟมแหมนักไปทางโฟม นักไปทางโฟมอีหลีได้ไอ้เก็บมามีแต่โฟมมึงเนี่ย
เข้ามา
มึงเนี่ย เอาไอ้จะเบิ่งเก็บมามีแต่โฟม โฟมหลายอีหลี
พวกนี้มาจาก คิดว่ามาจาก
โฟมนัง เอาไปล้างหน้าจอมาแป้งหลายแฮง ขอเลขอยู่บอกคอนนี่ ขอเลขอยู่บอกคอนนี่ เกือบผู้ใดอีกคู่ที่หาแล้วนี่
พวกเขาไม่ยังเก็บเบิดใส่หานี่ก็บ่เบิดพี่น้อง
โอ้ยมันยาวเนาะ
เก็บเท่าที่เก็บได้นะครับ
จ้า
มันต้องเก็บได้
เอาเก็บได้เท่าที่ไหว
แม่นแต่ว่าก็เก็บมาได้โอ้ไกลเติบแล้วครับ
เล็กน้อยก็ถือว่าดีค่ะพี่ต้น แม่ ทะเลกับยานโควิดอยู่บ่ โอ้ยเบิ่งเนี่ย โอ้ อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นที่หลังเชือก เบิ่งพี่น้องย่างไปพูดมีแต่ขยะ มีแต่ขยะเต็มอยู่เรามาทำกิจกรรม คืนความสุขให้สังคม คืนความสุขให้ธรรมชาติเมื่อไงพี่น้องมีแต่พลาสติก ธรรมชาติไม่สามารถย่อยสลาย พลาสติกแบบนี้ได้นะคะเกิบผู้ใดอีกล่ะ เกิบหลายแห้ง
เกือบมาต
โอ้ยครับกูนี่ก็ไม่ได้เก็บพอขนาดนี้บ่ได้เหยียบหอยแล้ว
ประมง เห็นปะ จะได้ใส่เอาได้ปะ
เป็นยังก่อ
ฮะอะไรเก็บพวกรองเท้าตัวนี้บ่ได้เหยียบหอยแล้วเสียแล้วใส่นะ
หลอดแล้วมันบอก
เออ มันน่าจะมากกว่าหอยเลย
เออเกือบอีกแล้ว
ไหน
นี่
เนี่ยอันซุ่มเนี่ยกันเนี่ยเขาบอกก่อนเนี่ยเก็บสิได้ใส่เกือบ
เออ
หอยบ่เนี่ย
กะสิบ่ได้เหยียบหอยดอกเตี้ย
แอน บ่เหยียบ
โอ้ยกะขันเปียปานนี้กะยากเถอะ
ขาด
โอ้กระป๋อง พี่น้องยางมาหา100 เมตรแล้วเด้ค่ะ
โอ้ยมาไกล
เราดูทั้งคลื่นสวยๆแล้วเราก็
เอาขาดกับ
บำบัดธรรมชาติไปด้วยนะคะ
เอา
อีกจังหน่อยอีกจังหน่อย
นี่แหละ เอา
นี่ยังหลายครับ
มันเป็นทุน
อยู่นี่ยังขวดยังหลายครับมึงนี่คนละพี่น้อง
แมนมิตรขวดแห้ง
เนี่ยเบิ่งดูให้พี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง
แห้ง แห้ง แห้งหมองแจ้งๆแบบนี้คนแห้งมานั่งหลาย
คนละ ขวดยังหลายครับ
ขยะกะหลาย
โอ้บุหรี่ไฟฟ้า
ฮะ
บุหรี่ไฟฟ้า
มีหอดบุหรี่ไฟฟ้าบ่
เออของไอ้จอนนี่ก็ โทนี่
เกิบอีกแล้ว
เอ้านี่เนี่ย
ไปยายเข็ม
มันก็มากกว่าหอยวะ
ได้หลายคู่เลยเด้นี่
มัน เกือบจะบัง
โอ้มีแต่โฟมเห็นบ่
ว่ามันเกือบบังไฟไหมเกือบจิบกไหม
นั่นว่า
มันหนักไปทางโฟมหมดได้หลาย
นั่นเหรอไม่จะล้างหน้าได้ซุ่มนี่
โอ้ มันนายแต่เนาะ อันนี้ธรรมชาติย่อยสลายได้นะคะมะพร้าว
ยังไงนี่เดี๋ยว
ปลาหมึก
แม
หอยหอยห่อยหอย
งลิ้นสลาม
รวด
ยังไง
โอ้คือไปทางลิ้นอีหลี
เดี๋ยว
ไหน
คือไปทางลิ้นอีหลี
แปลกมากเลยเนี่ย เงียงปลาโลมา
ปลาหมึก
โอ้ มัน <laughs>
เฮ้ยมันของสัตว์อะไรมันของอะไรเนี่ย เอาแค่ไว้แค่ไว้
ปลาสลามบ่
เออเงียงนี่ตัวอย่างอ่ะ
อาจจะเป็นลิ้นหรือเป็นอะไรสักอย่าง
เงียงปลาบ่ ประมาณเงียงปลาบ่
กูอาจจะรวยก็ได้
นี่
โอ
ประมาณอันนี้ปลาฉลามบ่
้
เออ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
คีบ
ปลาฉลามเก็บไว้
ลูกปลา
ปลาสลาม
เก็บไว้เก็บไว้
โอ้โหขวดแก้วพี่น้องเอ๋ย ขวดโซดาจนว่าแบบ
ยังก็อ้วกวานเข้ามาขายได้เป็นล้านไหมอ้วกวานไหม
โอ้อีหลีเหลียว
เอออันนี้อาจจะเป็นเงี้ยง
อุ้ยอายขอโทษจ้า
อะไรไปนะ
เงี้ยงปลาไหลไฟฟ้าเลยบ่
ยัง
โฟมอายมีแต่โฟมนักไปทั้งโฟม
นี่ก็พวก
โฟมไหลอีหลีพี่น้องพุ่นนะ อันนี้ก็ ถ่ายทอดมุมของธรรมชาติ
ยารักษาโควิดบอกคือแคปซูลไงตัวนี้
ที่ แคปซูลโควิด
โอ้ผมแม่นอาจเป็นปลั๊กที่มาห้อยเอวนะ
โอ้
นี่หอยคือ นี่ของกลาง ห้อยเอวอย่างนี้นะครับปลั๊ก
ก็เลยเป็นคอนเทนต์ขายขำ ปาด มีใครอยากได้ซอสหอยนางรมไหมคะ ซอสหอยนางรม
นี่มันหมดอายุขอนแก่นแล้วเหรอสิปะเนี่ย
เอาโฟมนำมา
รุ่นนี้ก็ กล้าถิ่มลงทะเลเนาะ
ตอนนี้ ถึงพวกผมจะสร้างภาพแต่สร้างภาพที่ดี
ใช่
ว่าดีแต่ว่า
มันก็บ่ได้แม่นสร้างภาพดอกอ้ายบ้าน
เขาเฮ็ดอะไรเขาเฮ็ดอีนี้แหละเขาถ่ายรูปเขาถ่ายวิดีโอเขาถ่ายคลิป
ถึงว่าเราจะสร้างภาพแต่มันสร้างภาพที่ดีไงครับ
ใช่ โอ้ยเนาะ เบิ่งในขวดน้ำ
มากประมาณกิโลนึงเลย
กิโลหนึ่งแล้วพี่น้องยางเอาออกกำลังกายพาหนูมาลดหุ่น
ตัวนี้ว่าทีมเลยตัวนี้ของขัง
พาหนูกับน้องจีนมาลดหุ่น อุ้ย ปูตายทั้งสองตัว นอน ป้าขยะ พี่น้องเขากะเก็บได้เท่าที่เก็บได้นะคะ เพราะว่ายางมาไก่หลายยางกลับไปกะสิ
กูเอา80,000กูมาเล่นมาดิหากินซีนว่านี่เฮ้ย
<laughs> แบ่งสิบ้านบ่
เออเสื่องไว้ย่างดี
สุดท้ายแล้ว
เอาแปลงนะ
เอามาจากเรือมาดู
เอาถู
งั้น
ยิง
เฮ้ยบัง
ยิงแขวยิงแขว
ดมกินเหล่าบ่คือวะ
<laughs>
เจ้ากูบ่เห็นคือขี้
แม่มึงพี่น้องตอนนี้อยู่ในกิจกรรม
นี่เป็นขยะอยู่หลัง
อาสอริมทะเลเอาเบิ่งแน่น้ำยังเต็มขวดอยู่แหมลอยขึ้นมาไหม น้ำยังมีในขวดอยู่เลย
โอ้ยกูอยากนอน
นอนเก็บขยะอะไรอยากนอน
เออ
เฮ้ย
เก็บขยะกันริมทะเลช่วงดึก
ขยะนี่ป่ะครับ
เกือบผู้ใดเนาะเนาะ แม่นเกือบผู้ใดเนาะ มาน้ำหาเอาในถุงดำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่คนนะ
ขยะดิ
มาไอ้
ว่า คนอะไรเนี่ย
เกือบผู้ใดโอ้ยพื้นเกือบผู้ใดก็มาน้ำหาเอาเด้อในถุงดำ
โอ้ยปวดไหล่อ่ะ
โอ้ โฟมคือไหลแถวว่าโฟมมันมาน้ำหยังน่ะ โฟมแบบเยอะมากนะคะทุกคน
แล้วถือผ้าเขาเก็บ
เออแมนอยู่ไอไป
เขาตุ่มบ่ได้เขาปวดปลาไหล
เนี่ยละเผาแล้วมันก็เป็นจังซี่ละพ่อ
บ่แม่นนอนพ่อตกหมอน
โอ้ นอนหมอนตกคอ
ใช่แล้วก็ เคยเป็นตั้งแต่สมัยขับรถตู้จนได้ไปหาหมอ
โอ้โห มันเลื้อรังใช่ไหม
ตอนเย็นเขามานั่งก็ท่านนี่เด้ขยะครับ
ต้องยาป่ะ
ปัดจังได ตีสองมากขยะเต็ม
แมนอยู่
ความมันลอยมาตั้ง
แมนจ้ะ
ยิงที่ถุงก็เลย
เก็บมาแน่น่ะเก็บซอยกัน
เขา บำบัดธรรมชาติบำบัดธรรมชาติของประเทศไทยเรานะคะ เอากะ
น้องยานน้ำ
พี่น้องปลาหมึกตายครับพี่น้องเอาไว้นี่ละ
บ่ได้สั่งภาพ บ่ได้สั่งภาพเด้อันนี้คือ มันไหลอีหลีพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ของยานน้ำ
มันไหลแห้งอีหลีค่ะบ่ได้สั่งภาพแต่นี่ก็คือแบบ มันบาดหัวใจเนาะวู้เบิ่งเนี่ย หลอดไฟบ่ไอ้บางยา
กลุ่มบ่ได้เลยปวดไหล่
เกือบอีกละ เอาเกือบจังไหนมาเฮียหลายแท้
ขยะมันหลายขยะมันหลาย
ขยะหลายอีหลีไอ้ฟ้อมแม่ฟ้อมมาหลายแท้
มันลอย
ไปเข็มหลักมัน
โอ้
แบ่งเหลือมาแล้วไว้ใส่
กระป๋องแป้งต่างงูผู้ใดนี่
ปีกซ่องกับปีกซ่อง
เอาไปขึ้นให้เอ็นเอาไปขึ้นให้เอกเด้อไอเอกเบิดแป้งไปหลายบางยานี่ขอเลข
แม่ มาที่เขาไปยังไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่วะ
อ๋อ อันนี้คือไม้รอง
ก็รถไปให้
เฮ้ยสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
ทำไมไม่ใช้ไดเกียว
น้ำมันไตเกียวก็มาเหรอ
ไม่เกี่ยว ไอ้เกี่ยวเครื่องสตาร์ทอย่างเงี้ยถ้ารู้อย่างเงี้ยใช้ได้เกี่ยวตั้งนานแล้ว
เออ พี่บ่าบำบัดธรรมชาติบ่
เอาถ้ากูเรียนเนาะ
<laughs> ไหนๆก็ไหนๆมันบ่
ต้องความมีอย่างไกลปวดเหมือน
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
เหยียบหอยวะ
ไม่รู้
เจ็บเหรอ
ไอ้ตอด
เจ็บไหมป๊าเลือดออกไหม
นี่ยังอยู่
ยัง
นี่ยังอ่ะ
เก็บเลย อุ้ย
มันคืออะไรหอยเม่น หอยเม่นหอยเม่นหอยเม่น
เอาหอยบอก
หอยเม่นอูนิอูนิ หลังจากที่ห้องยางเก็บมาเป็นระยะทางประมาณ1 กิโลค่ะพี่น้องแปนเอิดเติดมาเลยค่ะ แล้วข้างหน้าที่เรากำลังจะเก็บไป ก็ประมาณนี้นะคะขยะหลายแห้งค่ะพี่น้องเก็บได้เท่าที่เก็บ บำบัดธรรมชาติได้เท่าที่เราไหวนะคะคนละเล็กคนละหน่อยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเฮ็ดเรื่องดีน้ำกันนะคะพี่น้อง
นี่ก็พอแล้วครับล่างก็ไหวแล้ว
เอาซ้ำนี่ล่ะเขาสิได้แบกเมื่อได้
เก็บมาได้ประมาณ200 300 เมตร 400 เมตรพุ่นละ
500 เมตรพุ่นละเฮาย่างกลับไปอีก
ไกลเติบอยู่พูนพี่น้องอยู่ไกล
ไกล สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนก็แล้วกันค่ะ
ครับเนาะขอบคุณการที่ตามมาพี่น้องครับนะครับวันนี้ทำความดีแล้วคือเก็บขยะ พอใดพ่อซอยกันได้ก็ซอยกันไป
เอาบำบัดธรรมชาติได้เล็กน้อยก็ถือว่าดีหมดนะคะ
โอเคครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัววิมลชัยและเพื่อนเอาไปเกี่ยวกับพี่น้องเด้อ
ช่องไฟนิลุบลลำเพลิน Official น้องจินลำเพลิน Official แล้วก็พี่ต้นวิมลชัยนะคะ
วันนี้เราทำความดีแล้วเรามีความสุขเนี่ย
นอนหลับฝันดีแล้วมื้อนี้ไป